สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะเรียนในหนังสือเล่มสีแดง ให้นักเรียนไปเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีแดงมาเลย แล้วเราจะไปเรียนพร้อมกันนะคะ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเลย นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปหยิบหนังสือเรียนภาษาไทยเล่มสีแดงมากันเลยนะคะ แล้วนักเรียนเปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 13 หน้า 86 เห็นไหมคะ ในหน่วยนี้เราจะเรียนเรื่องกลอนสี่นะคะ แต่ก่อนอื่นครูจะมาบอกนักเรียนก่อนว่ากลอนสี่นั้นมันมีลักษณะสัมผัสระหว่างบท หรือแผนผังของกลอนเป็นยังไงบ้าง เรามาดูเลย กลอนสี่หนึ่งบทนะคะจะมีอยู่ 4 วรรค ซึ่งแต่ละวรรคจะมีอยู่ 4 คำ ซึ่งการอ่านแต่ละวรรคนั้นจะแบ่งเป็น 2 ช่วงจังหวะ ช่วงจังหวะละ 2 คำนะคะ กลอนสี่นี้มันจะมีข้อบังคับในการสัมผัสของมันอยู่ 3 แห่ง นักเรียนจำไว้นะคะ อันแรกคำสุดท้ายของวรรคแรก จะไปสัมผัสกับคำที่ 2 ของวรรคที่ 2 เดี๋ยวเรียนย้อนมาดูแผนผังหน้าที่ 87 ข้างๆ ประกอบนะคะ จะเห็นชัดเจนอันนี้เป็นแผนผังนะคะ เห็นไหมคะว่าวรรคแรกนะคะจะมีอยู่ 4 คำ เห็นไหมคะวรรคที่ 2 ก็มีอยู่ 4 คำ วรรคที่ 3 ก็มีอยู่ 4 คำ วรรคที่ 4 ก็มีอยู่ 4 คำ อันนี้เขาเรียกว่ากลอน 1 บท ซึ่งจะมีอยู่ 4 วรรค แต่ละวรรคจะมีอยู่ 4 คำ เห็นไหมคะ ซึ่งสัมผัสแรกที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้ก็คือ นักเรียนดูวรรคแรกนะคะ วรรคแรกก็คือคำสุดท้ายของวรรคแรก จะไปสัมผัสกับคำที่ 2 ของวรรคที่2ได้เห็นแผนผังไหมคะ เห็นไหมเขาจะโยงให้ดูโยงมา เห็นไหมนี่คือบทสัมผัสนะคะ อันนี้อันแรก อันที่ 2คำสุดท้ายของวรรคที่2เรียนเห็นคำสุดท้ายไหมคะ วรรคที่ 2จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คุณครูจะเขียนให้ดูนะคะ โยงให้ดูนะคะ ต่อไป อันที่ 3คำสุดท้ายของวรรคที่ 4 ซึ่งเป็นวรรคสุดท้ายของกลอนบทแรกนะคะ จะไปมีเสียงสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 2 ของบทต่อไปนะคะ บทต่อไป ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าสัมผัสระหว่างบท จะมีความสำคัญมากนะคะ แต่ถ้านักเรียนแต่งกลอนแค่บทเดียว สัมผัสระหว่างบทของบทต่อไปมันก็จะยังไม่มีนะคะ แต่ทุกครั้งที่นักเรียนสร้างบทที่ 2 บทที่ 3 บทที่ 4 ต่อไปจะมีสัมผัสระหว่างบทเกิดขึ้น ตรงนี้สำคัญนะคะ อันนี้คือลักษณะของสัมผัสของกลอน ทีนี้นักเรียนไปดูหน้า แบบฝึกหัดเริ่มแรกเลยเดี๋ยวให้นักเรียนลองทดสอบดูนะคะ มีกลอนมาให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว สี่วรรค แต่ว่าจะง่ายนิดเดียวก็คือเขามีรูปภาพมาให้นักเรียน ให้นักเรียนนำกลอนที่เขาให้มาแต่ละวรรคแต่ละวรรคนั้น ไปเติมใต้รูปภาพเห็นไหมคะให้ตรงกับรูปภาพ พอนักเรียนเติมเสร็จแล้ว ด้านล่างเห็นไหมคะ เรียงลำดับคำประพันธ์ ก็คือให้นักเรียนนำกลอนแต่ละวรรคนี้มาเรียงใหม่ให้เป็นกลอนหนึ่งบทโดยตามฉันทลักษณ์หรือแผนผังของกลอนสี่ตามสัมผัส ของหน้า 87 เมื่อกี้นะเห็นไหมคะที่เราที่คุณครูโยงให้นักเรียนดูอ่ะ พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็มาเรียงใหม่เราก็จะได้กลอนหนึ่งบทนะคะ ง่ายไหมคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมหรือยังงงอยู่นักเรียนย้อนกลับไปดูตรงแผนผังเป็นหลักนะคะ ง่ายนิดเดียวเอง ทำได้หรือยังคะ ทำได้แล้วไปทำแบบฝึกหัดง่ายๆต่อเลย แบบฝึกหัดที่หนึ่งเห็นไหมคะ หน้าที่อยู่ใต้แผนผังนะคะเห็นนักเรียนเห็นแบบฝึกหัดที่หนึ่งไหม อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเนี่ย ในเนี้ยเขาจะมีกลอนมาให้นักเรียนแล้วอยู่2บทนะคะในกลอน2บทนี้มีคำที่เขากำหนดให้นักเรียนมาให้เรียบร้อยเหมือนเดิม แต่ กลอนแต่ละวรรคที่เขาให้มานั้น เขาจะเติมให้นักเรียนบ้างแล้วจะขาดไปแค่บางคำเท่านั้นเองบางวรรคขาดไป2พยางค์บางวรรคขาดไป1พยางค์ให้นักเรียนนำคำที่เขาให้มาเนี่ยไปเติมพอเติมลงไปครบทุกช่องแล้วนักเรียนก็จะได้กลอน2บทที่สมบูรณ์อย่าลืมนะคะเรียนต้องดูที่แผนผังฉันทลักษณ์นี้ด้วยเห็นไหมคะแผนผังสัมผัสด้วยนะคะว่าเสียงหรือตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกันไหม มีเสียงสระเดียวกันไหมถึงจะคล้องจองกันนะคะ นักเรียนเปิดหน้าต่อมาเลย ก็คือหน้าที่ 88 จะมีแบบฝึกหัดอีก2ข้อก็คือข้อ2กับข้อ3ง่ายๆเหมือนกัน ในแบบฝึกหัดข้อ2นี้ คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะเขามีกลอนสำเร็จรูปมาให้เธอเรียบร้อยทั้ง4วรรคหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาจะสลับที่กันอยู่ในกลอน4วรรคที่เขาให้มาเนี่ยยังไม่มีสัมผัสที่ถูกต้องนะคะให้นักเรียนย้อนกลับไปดูสัมผัสแผนผังตรง ที่เขาให้มาน่ะที่ครูโยงให้ดูเห็นไหมคะตรงนั้นน่ะแล้วเรียนย้อนกลับมาเปรียบเทียบดูในแบบฝึกหัดว่า กลอนบทไหนวรรคไหนคำไหนที่มันสัมผัสกัน เราจะเอาวรรคไหนขึ้นก่อน ในสี่วรรคนี้ที่เขาให้มาเอามาเรียงใหม่เท่านั้นเอง ง่ายไหมคะ มีอยู่ 3 ข้อนะคะ ง่ายๆ และข้อสุดท้ายวันนี้ มีกลอนเหมือนเดิม เพราะเรากำลังเรียนเรื่องกลอนสี่นะคะ มีกลอนมาให้ แต่ทีนี้จะใช้ความสามารถของเราแล้ว ลองไปฝึกเอง เติมกลอนที่เขาให้มานะคะ กลอนที่เขาให้มาน่ะ เขาจะให้มาแล้วสองวรรคก็คือวรรคแรกกับวรรคสุดท้ายในบทที่ 1 ส่วนบทที่ 2 จะให้วรรคแรกกับวรรคที่ 2 ส่วนวรรคที่เหลือนั้นให้นักเรียนไปคิดเอง ไปคิดเองนะคะ โดยให้ยึดสัมผัสเป็นหลักว่าเอ๊ะจะเอาคำว่าอะไรนะ เอาวรรคไหนนะ มาเติมถึงจะได้เสียงสัมผัสตรงกับกลอน คิดเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิด เดี๋ยวเราจะมาเจอกันเปิดเทอม เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยพร้อมกันในห้องเรียนนะคะ เจอกันวันที่ 25 นะคะ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปยากไหมคะ นักเรียนคงทำได้เนาะง่ายๆ แต่ถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไง เดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะมาทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเปิดเรียนวันที่ 25 นี้นะคะ ในวันจันทร์นี้ นักเรียนเตรียมพร้อมหรือยัง แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ